คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี 1994 ในวันที่เครื่อง Famicom กำลังจะโบกมือลาโลกเกม ค่าย Hudson Soft กลับเลือกจะบอกลายุค 8 บิตด้วยเกมภาคต่อสุดสมบูรณ์ของตำนานเกาะผจญภัย Takahashi Meijin no Bōken Jima IV หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ Adventure Island 4 คราวนี้ฮิกกินส์หรือ Takahashi Meijin ฮีโร่ผู้หลงใหลในกล้วย ต้องออกผจญภัยอีกครั้งเมื่อทีน่า คนรักของเขาถูกสิ่งมีชีวิตประหลาดจากต่างดาวลักพาตัวไป เพื่อช่วยเธอ ฮิกกินส์ต้องสำรวจเกาะลึกลับ 8 แห่ง และต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ทั่วอาณาจักรแห่งนี้ ต่างจากภาคก่อนๆที่เป็นเกมเดินด่านต่อเนื่อง ภาคนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็น action adventure เต็มตัว ผู้เล่นสามารถสำรวจโลกแบบอิสระ พูดคุยกับชาวบ้าน เก็บของ ไขปริศนา และเดินทางกลับมาหาด่านเก่าได้ เหมือนผสมระหว่างเซลดากับเมโทรยแต่ยังคงเสน่ห์ผจญภัยสไตล์ฮัดสันไว้อย่างครบถ้วน ระบบเพื่อนคู่ใจไดโนเสาร์กลับมาอีกครั้ง แต่ละตัวมีพลังพิเศษเฉพาะตัว มีทั้งไดโนเสาร์บินได้ ไดโนเสาร์ว่ายน้ำ และไดโนเสาร์พ่นไฟ ช่วยให้ผู้เล่นผ่านอุปสรรคในแต่ละพื้นที่ และกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำภาคที่แฟนเกมรักไม่รู้ลืม กราฟิกถูกพัฒนาให้สวยงามที่สุดในยุค Famicom ฉากเต็มไปด้วยสีสันสดใส แสงเงา และรายละเอียดที่น่าทึ่ง ส่วนเพลงประกอบก็ยังคงเอกลักษณ์ฮัดสันสไตล์ จังหวะสนุก สดใส และอบอุ่น เหมือนกำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาดยามเย็น ภาคนี้ยังถือเป็นเกม Famicom เกมสุดท้ายของ Hudson Soft ราวกับจดหมายลาฉบับสุดท้ายจากยุค 8 บิตที่บอกเราว่า แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป แต่จิตวิญญาณของการผจญภัยจะไม่มีวันหายไปจากหัวใจของผู้เล่น Takahashi Meijin no Bōken Jima IV 1994 ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือความทรงจำแห่งวัยเด็ก คือรอยยิ้มของคนเล่น และเสียงหัวเราะที่ยังคงก้องอยู่บนเกาะแห่งนั้นจนถึงวันนี้ นี่แหละ ตำนานบทสุดท้ายของฮีโร่หมวกแก๊ป ผู้ปกป้องเกาะผจญภัยด้วยหัวใจแห่งความสุข ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ